สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะก้อยก็แบบเดินทางเยอะมากช่วงเวลาที่ออกนะคะก้อยจะออกไปช่วงตอนกลางวันค่ะตอนกลางคืนนี้แบบไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ผิวตัวเองแบบคล้ำเสียมากไม่ไหวแล้ว วันนี้ตั้งใจจะไปที่ U ทู Clinic นะคะ จะไปเติมวิตามินผิวสักหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะกำลังไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะที่ U ทู Clinic ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก้อยก็อยู่ที่ U ทู Clinic แล้วนะคะ ก็กรอกประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำได้ดีมากเลยค่ะ ก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ที่จะเข้าไปทำเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ สบายมาก แล้วอันนี้ช่วยอะไรอะคะที่ฉีด
ช่วยป้องกันเซลล์ผิวไม่ให้หมองคล้ำค่ะ ลดเลือนจุดด่างดำ
ค่ะ
กระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ปรับผิวขาวเนียนนุ่มสุขภาพดีค่ะ
ค่ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ช่วงนี้อยากจะบำรุงผิวหรือว่าผิวคล้ำเสียนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูแลผิวได้เลยนะคะ ที่ U ทู Clinic ค่ะ มากันเยอะๆนะคะ